หุ้นเด่นของเรานะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลา ก็จะเป็นตัว FSMART ค่ะ อ่า
โอเค
ในส่วนของ FSMART นั้นมีข้อดีอะไรยังไงบ้างคะ ทำไมจะต้องแบบ FSMART เราเห็นตู้บุญเติมรู้จักกันมานานแล้วอะ จนรู้สึกว่า เอ้ย มันจะเป็น cashless society แล้วจะแย่ไปหรือเปล่า จะมีธุรกิจใหม่อะไรมาเติมไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ นันว่าไงคะ
โอเคครับตู้บุญเติมนะครับเป็นตู้สีส้มๆที่วางอยู่หน้าเซเว่นทุกท่านน่าจะเคยผ่านมากันมาบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีทั้งหมดในประเทศทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น ตู้ซึ่งจำนวนนี้ถือว่าเยอะมากถ้าเทียบกับจำนวนสาขาของของเซเว่นเนี่ยมีอยู่
ใช่
หนึ่งหมื่นสามพัน สาขา ถ้าเทียบกับจำนวนตำบลของประเทศไทยทั้งหมดมี เจ็ดพัน ตำบล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตู้นี้มี
อืม
หนึ่งแสนสามหมื่น ตู้นี่คือทุกมุมถนนเลย นะครับส่วน value ต่อลูกค้าเนี่ยหลักๆเลยก็คือเขาพยายามที่จะเอาค่าใช้จ่ายการเดินทางของลูกค้าเนี่ยมาเป็นค่าคอมมิชชั่นของเขาเอง ขยายความก็คือว่าจากเดิมเนี่ยลูกค้าเนี่ยต้องเดินทางไป แบงก์สาขาแบงก์หรือตู้
อืม
เอ ที เอ็ม เพื่อทำธุรกรรมทางการเงินแต่ว่าเขาก็เนี่ยอำนวยความสะดวกให้โดยที่เอาค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยมาจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เขาแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยเพราะตู้เขามีเยอะมาก
ค่ะ อืม อา
ครับ
ค่ะ
service ของเขาเนี่ยมีเยอะแยะมากเลยเรียงมาตั้งแต่ซื้อสติ๊กเกอร์ใน ไลน์ หรือว่าเป็นประกันซื้อประกันสังคมมาโอนเงินธนาคารเยอะแยะหมด
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
service ที่เขา มีสัดส่วนรายได้มากที่สุดของเขาเนี่ยก็คือมีสาม service อันดับหนึ่งก็คือเติมเงินมือถือ อันดับสองก็คือเป็นบริการทางด้านฝากเงินเข้าธนาคาร service ที่สามเนี่ยเป็นด้านโอนเงินเข้า e-wallet ต่างๆนะครับ ความน่าสนใจเนี่ยของหุ้นตัวนี้เนี่ยก็คือมีอยู่สามข้อเช่นกันข้อแรกก็คือว่าตู้บุญเติมเนี่ย กำไรของตู้บุญเติมเนี่ยยังทรงตัวอยู่ได้ในสามปีที่ผ่านมา หลายคนเนี่ยอาจจะอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไม่เห็นมีคนใช้เลยหน้าหน้าเซเว่นแต่จริงๆมี
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่ากลุ่มกลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้ต่ำกว่า
เออ
หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด
ค่ะ
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนคนทั้งหมดในประเทศไทยซึ่งเยอะมาก
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ถึงแม้ว่าบริการเติมเงินมือถือที่บอกว่าเป็นสัดส่วนเยอะเนี่ยจะค่อยๆลดความนิยมลงแต่ว่า
ค่ะ
บริการทางด้านฝากเงินเข้าธนาคารกับบริการด้านโอนเงินเข้า e-wallet เนี่ยก็มาทดแทนกำไรที่หายไปได้ ก็คือทรงตัวสามปีข้างหน้าสามปีที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกประเด็นที่สองเนี่ยก็คือเขาวางตัวเองเนี่ยแทนตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ก็คือเขามองเห็นเทรนด์ว่าสาขาแบงก์หรือว่าตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยกำลังค่อยๆลดลงเขาก็เลย
ใช่
คิดว่าเฮ้ยเราเอาอัปเกรดตู้ตู้บุญเติมดีกว่าจากเดิมที่ฝากเงินได้อย่างเดียวเป็นถอนเงินได้ด้วยแล้วก็สาขาธนาคารที่ลดลงเนี่ยเขาก็เอาตู้เนี่ยไปวางแทน
อืม
แล้วก็ตู้บุญเติมเดิมๆ
ค่ะ
location เดิมๆที่มี traffic เยอะๆเนี่ยเขาก็เปลี่ยนอัปเกรดขึ้นมาได้ นะครับเขาตั้งเป้าปีนี้สองร้อยตู้ปีสองพันยี่สิบสามอยู่ที่สอง หนึ่งหมื่นตู้ นะครับ
อืม ค่ะ
ประเด็นต่อไปก็คือเป็นเขานี่เป็นพระเอกของเขาเลยก็คือเขามีธุรกิจใหม่ก็คือเป็นตู้กดเครื่องดื่มชงสดเต่าบิน เป็นสีขาวๆอยู่สองร้อยตู้ในกรุงเทพแล้วเขาก็วางอยู่ในโรงพยาบาลวางอยู่ในคอนโด
อืม ค่ะ ในหน้าถัดไปเนาะ ในหน้าถัดไปมีสไลด์มาให้ดูค่ะ
ครับ
นันเตรียมสไลด์มาให้ดู อันนี้เป็นตู้บุญเติมสีส้ม ถัดไปอีกอันเนี่ยจะเป็น อ่า อันนี้จะเป็นตู้เต่าบินใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นชงสดในตู้เลยก็คือเอาเมล็ดกาแฟใส่เข้าไปเอานมใส่เข้าไปรอไว้ลูกค้ามากดปุ๊บก็เอากาแฟมาบดในตู้เลยทำในเดี๋ยวนั้น
อ่ะ แล้วไม่มีใครทำตู้แบบนี้มาก่อนนะคะ
ก็
ไม่ตู้กาแฟอย่างเงี้ย
ยังเป็นเจ้าแรกที่ทำที่เป็นชงสดนะครับเจ้าอื่นเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นสินค้าสำเร็จรูปเป็นขวดน้ำ
สำเร็จ อ๋อ
อืม
เป็นขนมขบเคี้ยวแทนครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็ เขาตั้งเป้าไว้อยู่ที่ สองหมื่น ตู้ในปี สองพันยี่สิบสาม ณ
ค่ะ
ปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่แล้ว สองร้อย ตู้ แล้วก็ตั้งเป้าปีนี้อยู่
ค่ะ
หนึ่งพัน ตู้ ก็คือทั้งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ค่อยๆ pilot test มาเรื่อยๆว่า assumption ที่เขาตั้งไว้ถูกไหมอะไรเงี้ยก็ณถึงถึงตอนนี้ก็คือ meet หมด เขาก็เลยตอนนี้อยู่ในเฟสของการขยายตัวแล้ว
อืม
ก็ถ้าสำเร็จขึ้นมาเนี่ยในสองพัน
ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ contribute กำไรให้กับ FSMART ได้ได้เป็นหนึ่งเท่าตัวเลย นะครับ
ค่ะ
และจากสองร้อยตู้
ในแง่ของ valuation
อ่ะ ขออภัย จาก สองร้อย ตู้ไป สองหมื่น ตู้ภายใน สอง ปีนั้นว่าได้เหรอ
ก็คืออันนี้นี่เขามีจุดเด่น คือ FSMART เนี่ยเขาถืออยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน Ford Vending ที่ดำเนินธุรกิจไอ้ตู้เต่าบินนี้
ค่ะ
ซึ่งผู้ถือหุ้นใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือ
ค่ะ
Ford Corporation ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเขา ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านแบบทำกลไกในตู้มาอย่างยาวนานแหละ แล้วก็เขาก็ขยายตู้บุญเติมมาให้เราเห็นแล้ว
ค่ะ
สี่ห้าหมื่น ตู้ต่อปีก็เคยก็เคยทำมาแล้วด้วย
อืม ใช่ใช่
นะ ก็เรื่องนี้ไม่น่ากังวล
ค่ะ ค่ะ
ครับ ในเรื่องของ valuation
อ่ะ ทีนี้ ค่ะ
นะครับ เราใช้ sum of the part แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยคือมูลค่าของตู้บุญเติม เราให้เราใช้วิธี ดี ซี เอฟ ใช้ แวค เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มี terminal value นะครับ ได้ราคาอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบ ในส่วนของมูลค่าของตู้บุญเติม ในส่วนที่สองเนี่ยคือมูลค่าของตู้เต่าบินตามสัดส่วนที่ FSMART ถือ ก็คือเราใช้ พี อี ยี่สิบห้า เท่า แต่ใช้กำไร สอง ปี สองพันยี่สิบสอง ได้ แปดบาทแปดสิบ รวมทั้งสองส่วนนี้ได้ สิบสามบาทห้าสิบ ก็ราคาในกระดาษอยู่ที่
อืม
สิบบาทแปดสิบ มี upside อยู่ประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แนะนำซื้อครับอันนี้
ค่ะ ก็น่าสนใจมาก เดี๋ยวต้องกลับไปถามหนุ่มๆก่อนได้ยินว่าทั้งเอกทั้งนันเนี่ยเคยไปใช้บริการแล้วเปล่าอ่ะ แถวบ้านพี่ยังไม่มีอ่ะตู้เต่าบิน
คือเมื่อวานนี้ไปกดตัวโอริโอปั่นมาครับปรากฏว่าอร่อยครับผมก็
เหรอ มีปั่นด้วยเหรอ
เป็นปั่น
เขามีปั่นด้วย
เลยใช่ครับผม
มีปั่น โอ้มีปั่นด้วย
ใช่ครับผม
แล้วมีแบบ
กด
นันว่าไงนะ
ผมก็กดไลลาเต้ร้อนฮะก็ จากตอนแรกเขาก็ concern กันว่าทำทำนานหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยู่แต่อยู่อยู่อยู่ที่เมนูที่เรากดก็ลาเต้ร้อนผมก็รอมาหนึ่งนาทีก็ได้แล้วก็อร่อยดีอะ
ใช่ๆ ก็เร็วเนาะ
ครับ
ค่ะ กาแฟเย็นก็แบบว่ามี มีน้ำแข็งมาเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผมมีน้ำแข็งเป็นก้อนๆเลยครับผม
แต่ปั่นยังทำได้เนาะ
อืม
กาแฟเย็นไม่น่ายากเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ แล้วก็มี
ค่ะ
มีคนรีวิวหลายท่านเหมือนกันนะคะว่าอร่อย นี่มีคุณผู้ชมเราค่ะคุณกุ้งบอกว่าเต่าบินที่คอนโดมีค่ะ
อ๋อเหรอ
ขายดีมากๆ แล้วก็ชอบด้วย
โอ้ โอ
อื้ม ผลตอบรับดูดี
assumption นั้นก็ไม่ โอ้ดี assumption นั้นก็ไม่ได้ aggressive นะ เพราะว่าเราก็มองให้ราคาเฉลี่ยของต่อแก้วเท่าไหร่นะ สามสิบห้าสี่สิบบาทไหมคะ
สามสิบห้าบาทครับแล้วก็ราคาแล้วก็ยอดขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่สี่สิบแก้ว
อืม
ก็
อืม เฉลี่ย
จากที่ test มาแล้วทั้งปีเนี่ยก็เยอะกว่านี้หมดนะก็เราก็
ก็น่าจะเป็นไปได้
conservative หน่อย
ค่ะ ส่วนแนวรับของ FSMART นะคะ ก็ สิบ บาท หกสิบ สิบ บาท สี่สิบ ส่วนแนวต้านใกล้ๆก็ สิบเอ็ด บาท ถึง สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ ค่ะ วันนี้ก็จะฝากหุ้น FSMART FSMART ไว้ด้วยนะคะ ราคาเป้าหมายพื้นฐาน สิบสาม บาท ห้าสิบ ค่ะ